สวัสดีผู้ฟังที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง รักไทย ช่องที่พาไปรู้จักเรื่องราวดีๆ และน่าภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา คลิปนี้แอดมินจะพามาดูปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งในวงการฟุตบอลนักเรียนไทยกันครับ นั่นก็คือรายการฟุตบอลนักเรียนเจ็ดสีที่สนามศุภชลาศัย ซึ่งรอบชิงชนะเลิศบอกเลยว่าบรรยากาศคึกคักสุดๆ ในรอบชิงชนะเลิศนี้เป็นการเจอกันระหว่าง ม้ามืดแห่งปีอย่างโรงเรียนหมอนทองวิทยาปะทะกับอบจชัยนาททีมแชมป์ที่สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ บรรยากาศในสนามวันนี้คึกคักมาก แฟนบอลเดินทางมาให้กำลังใจกันจนล้นสนามเลย ทางผู้จัดต้องเปิดให้แฟนบอลลงไปนั่งรับชมเกมบริเวณด้านล่าง ริมขอบสนามกันเลยทีเดียว พอเริ่มการแข่งขัน และเริ่มเกมมาได้แค่ สอง นาทีเท่านั้น หมอนทองวิทยาก็ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากลูกฟรีคิกสวยๆ และก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ พอครึ่งหลังนาทีที่ สามสิบสาม อบจชัยนาทก็มาตีเสมอได้สำเร็จเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง และต่อจากนั้นนาทีที่ สี่สิบเอ็ด อบจชัยนาทก็ยิงประตูขึ้นนำหมอนทองวิทยาไปเป็น สองต่อหนึ่ง และคว้าแชมป์ไปครองในที่สุด ซึ่งรายการฟุตบอลแบบนี้ แอดมินเองมองว่ามันน่าสนับสนุนมากๆครับ เพราะมันคือการลงทุนกับอนาคตของเยาวชนของชาติ และด้วยกระแสที่มาแรงมากๆของฟุตบอลนักเรียนเจ็ดสีทำให้มีคอมเมนต์จากเพื่อนบ้านของเราอย่างชาวเวียดนามเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก พวกเขาแสดงความคิดเห็นกันได้น่าสนใจ และมุมมองที่หลากหลายที่ชื่นชมประเทศของเรา เช่น มันน่าทึ่งมากและต้องดูพวกเขาศึกษาพวกเขาเพื่อที่จะพัฒนาไปข้างหน้า ที่เวียดนามเราจัดไม่มีความเป็นมืออาชีพเลย ยอดวิวก็เยอะมาก ที่ไทยลงทุนกับกีฬาในโรงเรียนครับ ไปแล้วจะเห็นว่าพัฒนามาก น่าทึ่งมากจริงๆ ไม่คิดว่าการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนที่ไทยจะดึงดูดได้ขนาดนี้ จริงๆ แล้วไทยเหนือกว่าเราในเรื่องการจัดการแข่งขัน ตั้งแต่ระดับสมัครเล่น นักศึกษา ไปจนถึงระดับมืออาชีพ กระแสในไทยตอนนี้สำหรับฟุตบอลเจ็ดสีบอกเลยว่ามาแรงมากๆ และคอมเมนต์เหล่านี้ก็ยืนยันได้ดีว่าการจัดการแข่งขันของไทย นั้นได้รับการยอมรับในระดับภูมิภาค นอกจากเวียดนามแล้ว บ้านพี่บ้านน้องอย่างประเทศลาว ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมาก เช่น คนเชียร์เยอะมากจริงๆ เป็นเหมือนตอนที่ผมยังเป็นนักเรียน ดูคนเชียร์แล้วมีกำลังใจเล่นบอลที่สุดเลย และที่น่าสนใจคือมีการพูดถึงนักฟุตบอลคนหนึ่งในทีมอบจชัยนาท นั่นคือเบอร์สิบ ซึ่งเป็นนักฟุตบอลสัญชาติลาวที่มาเรียนอยู่ในไทย นักเรียนลาวเล่นบอลไม่ถอยเลย อยากให้นักเรียนลาวและครูเอาเป็นแบบอย่างที่ดี กระตุ้นให้นักกีฬามีกำลังใจ ซึ่งเป็นคอมเมนต์ของชาวลาวหลายท่าน ที่พูดถึงน้องเบอร์สิบ พายักษ์ศรีพนม หรือที่รู้จักกันในชื่อน้องบิ๊ก ดีกรีทีมชาติลาว ยู สิบเก้า ซึ่งมีเรื่องที่น่าแปลกใจคือ น้องไม่สามารถพูดภาษาลาวได้ มีคนมาตอบว่า เขาเกิดในประเทศไทย โรงพยาบาลจังหวัดจันทบุรี เรียนโรงเรียนไทย เพราะว่าพ่อแม่ทำสวนทุเรียน ไม่แปลกใจที่พูดลาวไม่ได้ แต่ประเด็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดก็คือ อนาคตของน้องบิ๊ก ว่าควรเล่นให้ทีมชาติลาวชุดใหญ่ หรือควรไปต่อในเส้นทางฟุตบอลที่ไทยดี ชาวลาวบางส่วนอยากให้น้องไปเล่นทีมชาติลาวชุดใหญ่ ถ้าอยากเป็นตัวหลักในลาวก็สามารถเป็นได้แน่นอน แต่คอมเมนต์ส่วนใหญ่ที่มองถึงอนาคต กลับแนะนำให้น้องเล่นในไทยต่อ เช่น เล่นในทีมชาติไทยดีกว่า รายได้ดีกว่าเอาไปเลี้ยงตัวเองและครอบครัว เล่นในทีมชาติไทยน้องๆจะได้ไปไกลกว่านี้ ถ้าอยากมีอนาคตที่ดีในวงการฟุตบอล ขอให้น้องได้สัญชาติไปเล่นให้ทีมชาติไทย อนาคตจะดีกว่า อย่ากลับมาเล่นทีมชาติลาว เพราะว่าจะไม่มีอนาคต ดีแล้วที่อยู่ไทย ถ้าอยู่ลาวไม่พัฒนาแน่นอน และนี่คือเรื่องราวที่ไม่ได้มีแต่ผลแพ้ชนะ แต่มันคือเรื่องของหัวใจนักสู้ และความพยายามที่น่าชื่นชม การต่อสู้ในนัดชิงชนะเลิศระหว่างอบจชัยนาทและหมอนทองวิทยา ได้พิสูจน์แล้วว่าเยาวชนของชาติ ไม่ว่าจะมาจากจังหวัดไหน ก็สามารถสร้างปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ การเดินทางของทั้งสองทีมได้ช่วยปลุกกระแสความมุ่งมั่น และแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทั่วประเทศ และตอกย้ำว่าฟุตบอลนักเรียนเจ็ดสี คือสนามที่หล่อหลอมจิตวิญญาณของเยาวชนไทยให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ นี่คือเกมที่เต็มไปด้วยความสุขและพลังงานดีๆ ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนาม แต่ยังถูกพูดถึงไปทั่วโลก จนเพื่อนบ้านของเรามาคอมเมนต์ ทั้งจากคนเวียดนาม และพี่น้องชาวลาวที่ได้มาแสดงความเห็นถึงเรื่องราวที่น่าสนใจของฟุตบอลนักเรียนไทย ทุกๆคนมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับ นี่คือรักไทย ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสเรื่องราวดีๆ จากผู้คนทั่วโลกที่พูดถึงเมืองไทยของเรา เพื่อให้คุณเห็นประเทศไทยในมุมมองที่ภูมิใจที่สุด ขอบคุณที่รับฟังครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องรักไทย เพื่อส่งต่อความภูมิใจของคนไทยไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
La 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 la.
เสียงรองเท้าเหยียบพื้นหญ้าฝันของเรากำลังเริ่มมา ไม่มีใครอยู่ข้างหลังนาน เมื่อหัวใจยังมีไฟ หมอนทองวิทยา อบจชัยนา ต่างฝันต่างทางแต่ใจ เดียวกัน เราคือเยาวชนของไทยสู้สุดใจในสนามนี้เหงื่อทุกหยดคือศักดิ์ศรีกีฬาพาเราไปไกล แพ้หรือชนะไม่สำคัญ เพราะหัวใจเดียวกันคือไทย จากรักไทย สู่ใจไทย เราจะก้าวไป ด้วย กัน นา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  โอ้ โอ้เ